แซ่บอยู่แล้ว
ไม่คือเป็นคนแบบชอบแต่งตัวสบายๆค่ะจริงๆเป็นคนชอบใส่ชุดเอวลอยกางเกงยีนอะไรเงี้ย
อ่า
street street นิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้ากับเราแล้วเราเป็นคนตัวเล็กการที่เราแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบดูสูงขึ้นดูเท่ดูอะไรเงี้ยก็เลยชอบ
อืม มันอาจจะแปลกตาเพราะแบบลุคนางเอกด้วยแล้วแบบว่ามุกคือดูเป็นคนแบบต้องเรียบร้อยต้องแบบเออชุดยาวอะไรอย่างงี้
ในใน character นางเอกบางเรื่องอาจอาจจะเป็นแบบนั้นภาพจำอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามุกมุกก็อยากให้ทุกๆคนเห็นว่าเออจริงๆแล้วตัวมุกก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เรียบร้อยอะไรขนาดนั้นก็เป็นแบบวัยรุ่นที่มีความเฟี้ยวมีความห้าวอะไรในตัวแบบค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วค่ะใน
อ่า
ไอ จี คือตัวตนค่ะในละครคือเราแสดงละคร
อ่า อ่าไม่อยากให้เอา
ค่ะ
character แบบว่ามามา fix ว่าเราจะต้องเป็นคนแบบนั้นตลอดไปนะ
อุ้ยสมัยนี้หนูว่าไม่แล้วค่ะไม่ไม่เราไม่ fix character กันแล้วว่าเป็นนางเอกจะต้องเป็นแบบนี้เราเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ระวังในจุดจุดนี้เราเป็นตัวเองได้แค่ไหนเราก็จะทำ
อืม คิดว่ามันแซ่บไหมคะ
หนูว่าหนูอยู่กลางๆค่ะ
อ่าแสดงว่าแซ่บขึ้นไปอีกได้อีกกว่านี้
ได้อีกกว่านี้ก็โป๊เกินไปหนูก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะอันนี้หนูก็มั่นใจแบบแค่นี้เหมือนกันของตัวเองกำลังดีสำหรับหนู
อืม เปิดตู้มาเอวลอยเยอะไหมคะ
พี่ทั้งหมดทั้งตู้มีแต่เอวลอย
หรอ
ใช่ค่ะ คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันทุกวันนี้เปิดมาก็คือ
<laughs>
อ่ะอ่ะเอวลอยซื้อสามตัวสี่ตัวพร้อมกันก็เอวลอยค่ะ
อ่า มันเป็นความสุขในการแต่งตัวเนาะ
ก็มันทำให้เราแบบ เออใช่มันเป็นความสุขในการแต่งตัวค่ะมันรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เราเราหุ่นโอเคถ้าถ้าเราใส่ตัวนี้ไม่ได้เมื่อไหร่คือเราอ้วนขึ้น
อ่า อ่า
อะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าหุ่นก็ต้องสับตลอดเวลาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่า
เอวก็ต้องเห็นแบบต้องเล็กตลอด
อ่าโซเชียลมันเยอะนะช่วงนี้
ไม่ไม่เกี่ยวกับโซเชียลเลยชอบแต่งอย่างนี้
อะไรอ ชอบแต่งเฉย
ถ้าคนดูเยอะๆเราก็เกรงเหมือนกัน
ๆอ่ามีคำแบบว่าวิจารณ์คำแบบว่าแอบเมาส์แอบอะไรอย่างนี้จากจากคนรอบตัวบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
อ่าคุณคงคุณเข้มหรือ
มีแค่บอกว่ากินข้าวบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรออันนี้คือจากโซเชียล
ค่ะ ไม่จากคนรอบข้างกินข้าวบ้าง
หรอ แม่หนิงคุณเข้มอะไรอย่างนี้คือเขาไม่มีแบบว่ามาเมนบ้างเลยเหรอฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
หรอ
พี่พี่หนิงเขาน่าจะชอบอยู่แล้วเพราะว่าแต่งตัวคล้ายกันเพราะจริงๆพี่หนิงก็เอวลอยไม่แพ้หนูนะคะ
หรอ อ่า อ๋อเหรออ๋อแม่ว่าเราไม่ได้เพราะแม่ลอยกว่า
ใช่เพราะแม่ก็ลอยเหมือนกันบางวันแม่สั้นกว่าหนูอีก
<laughs> อ่าอ่าอ่าแบบนี้ผู้ชายมาคอมเมนต์เยอะหนุ่มๆเดี๋ยวคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
หรอ
ถ้าดูดีๆคือไม่มีผู้ชายคนไหนกล้ามาเป็นหนู
เขาเขินหรือเปล่า
หนูไม่รู้จริงๆ
อ่า
อันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะว่าเพราะอะไรส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
อ่าเขาเปิดทางกันนะว่าเมนได้
เม้นได้แต่อย่าแรง
อ่า <laughs> ขายขนมจีบได้ไหมคะ